ดูการต่อสู้ของวิคตอรีมเสร็จแล้ว มันจะมีเสียงหนึ่งคาอยู่ในหัวว่า Catch my heart very melon สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูคือวิคตอรีมนะครับผมต่อเนื่องกันมาเลยกับโปรเจกต์การทำพวกการต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีทั้งหลายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีพวกแบบว่าเป็นชื่อมีการระบุตัวได้บ้างแล้วนะครับอารุมุเกริวออสกันสึอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งหลังจากสู้กับไอ้สามตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับคิโยมาโระฟอร์โกเร่แล้วก็เมงูมิจะได้มาเจอกับวิคตอรีมครับผมซึ่งวันนี้ก็จะเอาข้อมูลที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างของวิคตอรีมมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเนื้อหาใส่ไว้ในแต่ละ chapter แล้วเนาะท่านผู้ชมสนใจหัวข้อไหนก็ไล่ดูกันไปทีละหัวข้อได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยต้องมาพูดถึงตัววิคตอรีมผู้เป็นปีศาจพันปีที่มีลักษณะเป็นตัว V แบบนี้นะครับผมซึ่งตัว V ของเขานะครับจะออกเป็นแบบว่าร่างกายที่มีส่วนตัว V รองรับกับส่วนหัวที่ก็มีตัว V เหมือนกันซึ่งหัวตัว V ก็จะมีส่วนหน้าส่วนร่างกายที่เป็นตัว V ก็จะมีเป็นแขนและก็เป็นขาส่วนร่างกายของเขานั้นก็จะมีเป็นลูกแก้วที่เอาไว้ชาร์จแสงเวลาที่จะยิงโจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วถือเป็นปีศาจที่มีพลังในการต่อสู้ที่สูงมากๆเหมือนกันนะแล้วทีนี้เนี่ยวิธีการต่อสู้ของเขาก็คือการยิงแสงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลที่บ่งบอกได้ว่าตัวของเขาเป็นปีศาจธาตุแสงนะครับก็คือใช้มนต์ยิงแสงโจมตีเป็นหลักนั่นเองครับผมแล้วเจ้าของหนังสือของเขาชื่อโมฮิแกนเอสครับผมโมฮิแกนเอสก็หน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นแบบว่าผู้ชายออกแนวแบบว่าร็อกเกอร์นิดนึงนะครับใส่แบบว่าชุดดูเป็นชุดหนังเนาะแล้วก็มีการทำทรงผมที่เฟี้ยวๆแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งความสัมพันธ์ของวิคตอรีมกับโมฮิแกนเอสนะครับถือว่าเป็นปีศาจกับเจ้าของหนังสือที่แม้ว่าเจ้าของหนังสือจะถูกโซฟิสควบคุมจิตใจไม่ต่างกับคนอื่นนะแต่ตัววิคตอรีมนะครับจะเป็นปีศาจที่ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเจ้าของหนังสือของเขามากเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีจุดอ่อนตามที่พวกคิโยมาโระได้บอกไว้นั่นแหละว่าพวกปีศาจพันปีเนี่ยมันไม่สามารถสื่อสารกับเจ้าของหนังสือได้แบบเต็มร้อยนะครับแล้วพอไม่สามารถสื่อสารได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจุดบอดที่ทำให้วิคตอรีมสามารถโดนเล่นงานได้ง่ายๆเหมือนกันครับผมซึ่งอันนี้ก็คือจะอยู่ใน story การต่อสู้ที่จะมีการขยี้ในจุดนี้ต่อไปซึ่งถ้าดูจากตัวโมฮิแกนเอสแล้วนะครับถือเป็นจุดตั้งต้นเหมือนกันนะครับจาก part ที่แล้วที่ผมรู้สึกว่าอย่างอารุมุอย่างเงี้ยมันเป็นปีศาจตัวแรกๆที่มีการแบบพูดออกมาให้เราได้รู้ว่าอ๋อปีศาจพันปีเนี่ยไม่ได้ถูกควบคุมจิตใจนะแต่ที่ถูกควบคุมจิตใจหลักๆก็คือจะเป็นพวกเจ้าของหนังสือและทีนี้เจ้าของหนังสือนะครับก็จะมี character ของเขาที่มันก็หลากหลายแต่ทีนี้ตัวของโมฮิแกนเอสถือเป็นเจ้าของหนังสือคนแรกๆเหมือนกันกันละกันที่มีการขยี้การพูดถึงชื่อของเขาอะไรพวกนี้เป็นเรื่องเป็นราวนะคือวิคตอรีมก็จะมีการบอกว่าโอ้โมฮิแกนเอสถือหนังสือของฉันไว้อย่างนั้นให้ปลอดภัยนะโอ้โมฮิแกนเอสจะโดนการโจมตีของฉันไหมเนี่ยโอ้การโจมตีของฉันดีนะที่โมฮิแกนเอสยังปลอดภัยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีการพูดชื่อเจ้าของหนังสือของมันบ่อยๆจนแบบ ถือว่าฝังติดหัวได้เลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งเนื่องจากเป็นปีศาจที่ก็มีความฮานะครับแล้วก็มีความติงต้องอยู่ในตัวแต่เก่งมากๆแบบนี้เอกลักษณ์ของมันจะดีงามมากๆเพราะฉะนั้นแล้วตัววิกตอรีมถือเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากในของญี่ปุ่นเลยนะครับของไทยไม่มีข้อมูลทางการว่าผู้คนชื่นชอบเขาขนาดนั้นไหมนะครับคือการชื่นชอบวิกตอรีมของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ลามไปยังเรื่องการชื่นชอบโมฮิแกนเอสด้วยนี่แหละโมฮิแกนเอสนะครับผมจะมีข้อมูลที่ว่าพวกแฟนๆไปถามอาจารย์ไรกุมาโกโตะผู้เขียนนะครับว่าโมฮิแกนเอสเนี่ยมีข้อมูลอะไรยังไงที่จะบอกเกี่ยวกับเขาได้บ้างหรือเปล่านะครับซึ่งอาจารย์ไรกุก็จะออกเป็นแนวแบบว่าตอบขำๆนะครับว่าเขาไม่ได้คิดข้อมูล background ไว้เยอะขนาดนั้นเพราะไม่คิดว่าตัวละครสองตัวเนี้ยมันจะโด่งดังแล้วก็เป็นที่นิยมขนาดนี้นะจังหวะแรกที่อาจารย์ไรกุตอบแฟนๆเขาบอกว่าเออก็ไม่ได้คิดไว้ขนาดนั้นแต่ไปๆมาปุ๊บอ่ะอย่างน้อยคิดข้อมูลบางอันให้กันละกันว่าโมฮิแกนเอสมี background ยังไงอย่างที่หนึ่งนะครับผมโมฮิแกนเอสเป็นชื่อที่วิกตอรีมเรียกครับผมอ่าซึ่งอันนี้อาจารย์บอกเองนะบอกว่าชื่อจริงของเขานะครับมีชื่อว่าโปโลเพเนียนครับผมเอออันนี้คืออาจารย์ไรกุก็ตั้งชื่อไว้นะครับนอกจากนั้นแล้วอาชีพของโมฮิแกนเอสหรือโปโลเพเนียนคนนี้นะครับผมเขาเป็นพ่อค้าต้นกระบองเพชรครับผมแล้วก็ชื่นชอบดนตรีร็อกเป็นอย่างมากเลยนั่นเองครับก็คงไม่แปลกอะไรกับการที่เราได้เห็นภายนอกของโมฮิแกนเอสว่าเป็นอย่างนั้นนะนะซึ่งโมฮิแกนเอสนะครับถ้ามองในมุมของการต่อสู้กับวิกตอรีมันก็เป็นจุดอ่อนอย่างที่พวกคิโยโมโระบอกนั่นแหละว่าการสื่อสารกับเจ้าของหนังสือไม่ได้แบบเนี้ยมันก็ทำให้ปีศาจอาจจะแสดงศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มที่ซึ่งตัวเนี้ยตัวของปีศาจพันปีหลายๆตัวที่มีความจริงจังกับเรื่องของสายสัมพันธ์กับคู่หูยกตัวอย่างเช่นเรล่าอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็จะรู้ซึ้งถึงเรื่องนี้ดีนะครับแต่ใดๆก็ตามแล้วตัวของโมฮิแกนเอสคงทำได้เพียงแค่ว่าร่ายมนต์ตามที่วิกตอรีมบอกนะครับผมอ่าซึ่งอันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานเหมือนกันอยู่แล้วว่าปีศาจพันปีจะออกคำสั่งกับเจ้าของหนังสือได้อ่าแต่อย่างที่บอกว่าวิกตอรีมก็จะมีมุมของความเป็นห่วงเจ้าของหนังสือของเขาอยู่ตลอดเวลานะครับทีนี้ถ้าพูดถึงมนต์ของตัววิกตอรีมบ้างนะครับวิกตอรีมจะเป็นปีศาจที่ใช้มนต์ในการยิงโจมตีและมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงเนาะมนต์บทแรกของเขาเลยนะครับจะมีชื่อว่ามาเกิลกาครับมาเกิลกานะครับจะเป็นมนต์ที่วิกตอรีมยิงลำแสงรูปตัว วี โจมตีใส่ศัตรูได้ความทรงพลังของมนต์บทนี้นะครับคือมันสามารถยิงให้ Cell Shield ของ ที โอ ร้าวได้เลยทีเดียวเชียวนะซึ่ง Cell Shield ไม่ใช่มนต์โล่ที่แข็งแกร่งแต่ว่ามันป้องกันมนต์โจมตีทั่วไปได้อย่างนี้แต่ว่าการใช้มาเกิลกายิงและทำให้เกิดรอยร้าวได้อันนี้ถือว่ามีความรุนแรงเลยทีเดียวเชียวครับนอกจากนั้นแล้วมนต์บทนี้ยังมีรูปแบบการประยุกต์ด้วยคือวิกตอรีนะครับมันถอดหัวกับถอดตัวของมันได้ใช่ไหมมันเอาหัวของมันลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็หมุนติ้วหมุนติ้ว Accel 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 แล้วก็การหมุนไปรอบๆทิศทางตัวนั้นนะครับจะทำให้ตัวของมันนั้นสามารถยิงโจมตีใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บริเวณรอบข้างได้ซึ่งเป็นการใช้มาเกิลกายิงรอบทิศทางก็ว่างั้นไปนะครับซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าความอันตรายคือโดนตัวเองได้ด้วยและมันโดนไปแล้วนะครับพอยิงโดนตัวเองเสร็จปุ๊บวิกตอรีมันก็โล่งใจอย่างหนึ่งนะครับว่าโอเคอย่างน้อยโมฮิแกนเอสก็ปลอดภัยว่าเพราะฉะนั้นแล้วมนต์บทนี้ทรงพลังก็จริงแล้วก็โจมตีได้แบบมีการประยุกต์ใช้ก็จริงนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังในจุดๆนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแม้ว่ามนต์บทนี้มันยิงโจมตีใส่เจ้าของหนังสือของเขาแล้วหนังสือจะไม่ไหม้ด้วยมนต์ของตัวเองแต่เจ้าของหนังสือก็จะบาดเจ็บได้ถูกไหม และทีนี้นะครับมนต์บทต่อมามาเกิลโยโย่ครับผมมาเกิลโยโย่นะครับก็เป็นมนต์ที่เอาแขนของวิกตอรีมยิงออกมาเป็นการโจมตีแบบโยโย่ครับมนต์บทต่อมามนต์บทนี้มีชื่อว่าจากเกิลครับผมมนต์จากเกิลนะครับจะเป็นมนต์ที่รวมพลังของวิกตอรีมไปที่ ห้า จุดของร่างกายครับผมคือจะมีเป็นไหล่ขวาไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็มีเป็นแขนซ้ายแขนขวาและสุดท้ายคือกล่องดวงใจครับผมกล่องดวงใจก็คืออยู่ปลายตัว วี ด้านล่างสุดของร่างกายของเขา มนต์บทนี้คือเป็นมนต์ชาร์จพลังเป็นหลักนั่นเองครับเพื่อที่จะใช้มนต์บทต่อไปที่มีชื่อว่า Juggle Emisdon ครับผม Juggle Emisdon นะครับเมื่อร่างกายของตัววิกตอรีมีการสะสมพลังงานมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็ยิงมนต์ Juggle Emisdon อันนี้โจมตีใส่ศัตรูได้นะครับโดยที่ว่ามนต์บทเนี้ยมันยิงลำแสงตัว V ออกจากร่างกายไปเลยนะครับถ้าเทียบกับของมาเกลกาเนาะมาเกลกาเนี่ยยิงจากหัวของเขาเป็นหลักใช่ไหมแต่ว่า Juggle Emisdon คือยิงเป็นตัว V แล้วก็ออกจากร่างกายและขนาดมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยถามว่ามนต์บทเนี้ยทรงพลังขนาดไหนเป็นหนึ่งในไม่กี่มนต์ที่เข้าปะทะกับบาโอซาเกลกาแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะแล้วชนะบาโอซาเกลกาได้ครับผมซึ่งอาจจะอธิบายได้ว่าตอนนั้นเนี่ยคิโยมาโร่พลังใจอาจจะยังไม่เต็มร้อยนะครับแต่ด้วยการที่มนต์บทเนี้ยมันแทบจะไม่ได้มีผลอะไรเลยจากการปะทะบาโอซาเกลกาแล้วก็ชนะบาโอซาเกลกาไปได้อย่างง่ายดายใช่ไหมก็คงไม่ต้องสงสัยว่าเป็นมนต์ที่ทรงพลังจริงๆนะจ๊ะตัวเธอนอกจากนั้นแล้วนะครับผม Juggle Emisdon ยังมีเวอร์ชันอัปเกรดเป็นชิน Juggle Emisdon ด้วยครับผมซึ่งอันนี้เป็นมนต์ part ของมังงะนะครับผมซึ่งในมังงะเนี่ยก็จะมีการปะทะกับเคลียร์นะครับตอนนั้นหนังสือสีทองของกัชมันก็จะมีการสัมผัสกับพลังของเพื่อนๆแล้วก็สามารถนำมาใช้ร่ายมนต์บทชินเพื่อที่จะใช้ต่อกรกับเคลียร์โนตได้นั่นเองครับซึ่งการที่ตัวของวิกตอรีมีบทมาณจุดนี้นะครับก็ให้เข้าใจว่าความเป็นมิตรภาพกับกัชก็สามารถคาดหวังได้ว่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่กัชกลับไปยังโลกปีศาจแล้วนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยครับมันจะมีมนต์อีกบทหนึ่งนะครับชื่อบาเบลกาเวรีเมรอนโดยอันนี้เป็นมนต์ที่ปรากฏขึ้นมาในอนิเมะ original episode ครับผมเออก็คือเป็นช่วงตอน แปดสิบเก้า นะครับตอนนั้นมันจะมีบทที่ว่าขึ้นปีใหม่แล้วแล้วก็อนิเมะของกัชเบลก็มีการทำ episode ที่สื่อไปในแนวของเนื้อเรื่องที่พวกคิโยมาโร่ฉลองปีใหม่อะไรแบบนี้ฟอร์โกเร่มาเยี่ยมบ้านแล้วก็มีการฝันถึงไอ้วิกตอรีมแล้วก็เอามาเล่าให้คิโยมาโร่ฟังนะครับก็จะมีการพูดถึงมนต์บทนี้แหละบาเบลกาเวรี่เมรอนนะครับซึ่งอันนี้ถือเป็นหนึ่งในมนต์จินตนาการอีกอันหนึ่งกันละกันนะครับที่มีการเปิดเผยในเนื้อเรื่องนะซึ่งนั่นก็จะเป็นมนต์ทั้งหมดของตัววิกตอรีมนะครับคราวนี้เราจะมาพูดถึงบทบาทการปะทะกันบ้างแล้วนะครับบทบาทการปะทะกับวิกตอรีมจะอยู่ในตอนที่ หกสิบสองถึงหกสิบสาม นะครับสู้กันสองตอนเนาะซึ่งเป็นช่วงที่ว่าคิโยมาโร่เมงุมิฟอร์โกเร่เนี่ยเพิ่งต่อสู้กับอารุมุต่อสู้กับกันสึแล้วก็เกริวออสมานะครับสามต่อสามเนาะก็ถือว่าลำบากอยู่พอสมควรแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มได้เบาะแสแล้วนะครับว่าโซฟิสเนี่ยอยู่ในฐานที่มั่นที่เป็นหอคอยหลักของโบราณสถานเดียบโลแห่งนี้นะครับซึ่งตอนนั้นพวกคิโยมาโร่ยังถือว่ามาอย่างเชิงก่อนนะครับแล้วก็อยู่ค่อนข้างไกลจากหอคอยฐานที่มั่นหลักของตัวโซฟิสแล้วเขาก็มาขอพักนิดนึงแล้วกันหลังจากต่อสู้กับพวกอารุมุเสร็จแล้วพอกำลังพักอยู่นะครับก็มีน้ำให้ดื่มกินบ้างอะไรบ้างใช่ไหมแล้วตอนนั้นนะครับก็จะได้เห็นว่ามีการเปิดเผยว่านอกจากพวกปีศาจสามตัวที่เพิ่งสู้ไปก่อนหน้านี้แล้วยังมีอีกสามตัวที่คอยท่าอยู่ด้วยนะครับสามตัวนั้นก็จะมีดามอสนะครับเป็นปีศาจที่จะสู้กับพวกคิโยมาโร่ใน step ถัดไป แล้วก็จะมีเป็นน้องเรล่านั่นเองครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีศัตรูหลักของคลิปนี้นั่นก็คือวิคตอรีม ซึ่งตัวนี้เราก็จะได้เห็นว่าวิคตอรีมนะครับมันก็เป็นปีศาจที่โหยหาการต่อสู้อยู่พอประมาณนะ มันก็จะขอไปดูลาดเลาหน่อยซิว่าพวกศัตรูเป็นอะไรยังไง พอมันเดินออกมาปุ๊บมันก็จะบอกว่าเรื่องอะไรต้องแบ่งความสนุกให้กับพวกแกด้วยเล่าเจ้าพวกนั้นน่ะฉันจะเป็นคนจัดการกับพวกมันเองอ่ะแล้วทีนี้วิคตอรีมก็เดินทางมาเจอกับพวกกัชคิโยมาโร่ตอนนั้นนะครับซึ่งการเจอกันครั้งนั้นน่ะพวกกัชคิโยมาโร่ก็เน้นพักผ่อนเล่นเล่นสนุกสนานกันไปก่อนเนาะไม่คิดว่าจะมีศัตรูเข้ามาใกล้ในบริเวณนั้นครับแต่ดันมีครับผมคือพี่วิคตอรีมของเรานี้นี่เองนะวิคตอรีมนะครับก็มาเห็นพวกกัชแล้วก็โอ้โหอย่างที่หนึ่งคือให้อภัยไม่ได้แล้วพวกแกบังอาจเมินฉันอย่างนี้เหรอซึ่งพอเมินเสร็จแล้วก็เรื่องนึงนะครับแต่ทีนี้ฟอร์โกเร่ต้องการที่จะสานสัมพันธ์อันดีกับปีศาจตัวนี้สักหน่อยเออเราขอโทษเราผิดไปแล้วอ่ะพอฟอร์โกเร่ขอโทษเสร็จแล้วนะครับตอนนั้นมีเสบียงชิ้นหนึ่งที่สามารถมอบเป็นของขวัญอันอร่อยโอชะให้กับวิคตอรีมได้นั่นก็คือเมลอนนั่นเองครับซึ่งวิคตอรีมก็อืมแกให้เมลอนฉันมาฉันก็จะขอกินเมลอนนะพอกินเมลอนเสร็จปุ๊บนะครับผมความอร่อยแบบสุดยอดที่วิคตอรีมสัมผัสได้เขาก็เลยร้องเป็นเพลงออกมา Catch my heart very melon ซึ่งอาหารมันต้องอร่อยถูกใจขนาดไหนเนาะถึงถึงแบบว่าปีศาจตนหนึ่งมันจะมาเต้นรำสนุกสนานกันได้แบบนี้นะครับเต้นเป็นจังหวะ Catch my heart very melon และทีนี้ ที โอ กัชแล้วก็ม้าเหล็กเอาด้วยครับผม Catch my heart very melon <laughs> กันไปกันไปกันไปปุ๊บเนี่ยคิโยมาโร่ที่ก็ได้สติว่าเดี๋ยวก่อนนะอ่ามันเป็นศัตรูเราไม่ใช่เรื่องปีศาจพันปีถ้าอย่างนั้นแล้วก็คงต้องต่อสู้กันซะแล้วสิเนี่ยแต่ทีนี้นะครับพวกคิโยมาโร่ก็เพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พลังใจของพวกเราไม่พอเพราะมันรู้แบบนี้สินะมันถึงไม่กลัวว่าพวกเรามีสามคนและพวกมันมาแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยมันก็คงมั่นใจว่ามันจะเล่นงานพวกเราได้หมดอ่ะซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับโดยที่ว่าไอตัววิคตอรีมพลังมันเต็มหลอดนะครับมันก็สามารถใช้มนต์ยิงพวกแบบมาเกิลก้าโจมตีได้อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าพวกคิโยมาโร่เนี่ยยังต้องฟื้นพลังใจอยู่ประมาณหนึ่งครับผมพวกกัชทีโอแล้วก็มาเหล็กเลยจำเป็นต้องใช้ร่างกายในการต่อสู้กันเป็นหลักก่อนครับก็พยายามวิ่งโจมตีใส่วิคตอรีมและทีนี้ก็จะมีช่วงที่ว่าวิคตอรีมมันแยกหัวออกจากตัวแล้วใช่ไหมมันก็ใช้มนต์มาเกิลก้ายิงสาดทั่วทิศอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นก็จะมีทีโอที่ใช้มนต์โล่ในการป้องกันให้ได้เนาะแต่ว่ามีจังหวะที่มนต์ของไอ้วิคตอรีมไปโดนตัวเองด้วยก็พอให้มันเสียจังหวะได้นะครับแล้วพอไปไปมาปุ๊บคิโยมาโร่ก็ต้องอาศัยจังหวะว่าอืมเอาเมลอนมาล่อมันดีไหมพอเมลอนล่อมันเสร็จแล้วปุ๊บหัวมันเสียจังหวะเราก็ไปจับตัวร่างกายของมันให้ขยับตัวไม่ได้ซึ่งก็ทำอย่างนั้นได้จริงๆนะครับสามารถจับมัดตัววิคตอรีมได้ตอนแรกแล้วแต่ว่าวิคตอรีมมันมีมนต์โยโย่ของมันนั่นแหละครับมาเกิลโยโย่เนาะซึ่งก็ทำให้ตัดเชือกที่พวกทีโอพยายามรัดตัวของวิคตอรีมได้นั่นเองครับหรือถ้าเกิดว่าในลักษณะของการโจมตีนะครับก็โจมตีไม่ได้มากนะครับยังมีเคนโจเม่ที่พอจะใช้มนต์แบบโปลุกอย่างนี้ปลอมเป็นร่างกายของวิคตอรีมตอนที่วิคตอรีมมันหลุดจากร่างกายของมันเนาะหัวไปทางตัวไปทางอย่างนี้เคนโจเม่ปลอมตัวเป็นร่างกายของวิคตอรีมวิคตอรีมก็มาสวมกับร่างกายซึ่งตอนนั้นเป็นเคนโจเม่วิคตอรีมยังงงๆเลยว่าเอ๊ะทำไมร่างกายของฉันมันต้องไปดึงหนังสือมาจากโมฮิแกนเอสด้วยวะอ้าวสรุปว่าร่างกายของฉันไม่ได้อยู่ที่ฉันแล้วร่างกายของฉันอยู่ไหนวะโอ้ไม่โดนพวกกัชพวกทีโอเนี่ยกำลังลุมทุบอยู่นั่นเองครับอันนั้นก็เป็นความบาดเจ็บที่ตัววิคตอรีมก็ต้องรับไปคือตอนนั้นถ้าพวกกัชใช้มนต์โจมตีได้อย่างนี้คงแบบสาดซาเกลใส่ร่างของวิคตอรีมให้ได้รับความเสียหายกว่านี้แล้วแหละแต่ว่า เนื่องจากว่าตอนนั้นใช้มนต์ไม่ได้ก็เอาการโจมตีประมาณนี้ไปก่อนว่างั้นเถอะระหว่างการต่อสู้เนี่ยดูวิกตอรีมันแบบมันจริงจังการต่อสู้เพราะว่าจนคิโยมาโระเนี่ยถึงกับอุทานออกมาเลยนะครับว่าปีศาจตัวเนี้ยมันติงต้องก็จริงแต่มันเก่งว่ะนะซึ่งไปมาเนี่ยไอตัววิกตอรีมันก็ประกาศที่จะใช้มนต์สุดยอดของมันในการโจมตีนะครับซึ่งมนต์สุดยอดนั้นก่อนเริ่มก็ต้องใช้จาเกิลก่อนนะครับผมพอจาเกิลสะสมพลังไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะมีจังหวะที่โดนขัดบ้างอะไรบ้างเนาะมีแบบทีโอปาหินใส่อะไรแบบนี้ด้วยนะครับต่อให้โดนขัดจังหวะยังไงวิกตอรีมันก็ต้องใช้มนต์ของมันโจมตีให้ได้ซึ่งมนต์จากเกิลอีมิสดอนนี้นะครับก็เข้าปะทะกับบาโอซาเกลกาของคิโยมาโร่กับกัชเข้าให้ซึ่งมนต์บทนี้สามารถที่จะเล่นงานบาโอให้ดับมอดไปได้และระหว่างต่อสู้นะครับผมก็จะมีช่วงที่ว่าม้าเหล็กเนี่ยเห็นเพื่อนๆต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงแล้วแต่ตัวเองตอนนี้ช่วยไม่ได้เลยเพราะว่าเจ้าของหนังสือของเขาไม่ได้อยู่กับตัวเขาด้วยเนาะเขาก็เลยไปตะโกนเรียกจังหวะหนึ่งนะครับว่าเมรุเมรุเมก็กะว่าตัวเจ้าของหนังสือของเขาจะอยู่ที่นี่ด้วยตามมาด้วยอะไรแบบนี้แต่ทีนี้นะครับเจ้าของหนังสือของม้าเหล็กก็ยังไม่มาเนาะอันนี้จำประเด็นตัวนี้ไว้นะเดี๋ยวใน episode ที่เป็นศัตรูคือดามอสเนี่ยจะมีการพูดถึงประเด็นนี้ด้วยครับและทีนี้นะกลับมาที่พวกคิโยมาโระที่ปะทะกับวิกตอรีมก่อนเนาะในเมื่อมนต์ของพวกแกมันพ่ายแพ้ให้กับฉันง่ายได้ขนาดนี้แล้วฉันก็ยังมีพลังมากพอและโมฮิแกนเอสก็ยังมีพลังใจพอที่จะยิงมนต์สุดยอดของฉันอีกครั้งหนึ่งด้วยซึ่งก็ชาร์จจาเกิลกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วพอชาร์จจาเกิลกันตรงนั้นปุ๊บเนี่ยพวกคิโยมาโระก็บอกว่าตอนนี้มนต์ของพวกเราไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ดีขนาดนั้นแหละมีวิธีเดียวคือพวกเรานั้นจะต้องใช้มนต์หลอกล่อมันให้โจมตีด้วยมนต์สุดยอดแล้วตรงนั้นน่ะค่อยหาจังหวะประชิดเจ้าของหนังสือของมันอีกทีหนึ่งดีกว่าโดยแผนตอนนั้นก็คือให้ ที โอ ใช้ไซโฟจิโอฟื้นพลังใจให้ฟอร์โกเร่ครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้แคนโจเม่ใช้โปลุกในการปลอมตัวเป็นบาโอซาเกลกาหลอกล่อการโจมตีหลังจากนั้นใช้โปลุกอีกรอบนึงเพื่อแปลงร่างหลอกวิกตอรีมอีกจังหวะหนึ่งครับผมซึ่งตรงนี้แหละครับวิกตอรีมมันมองแผนออกเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือปลอมตัวเป็นบาโอซาเกลกาแล้วเข้าปะทะยิงโจมตีเพื่อหลอกล่อจากเกิลอีมิสดอนแล้วนะครับหลังจากนั้นพอเหตุการณ์สงบการโจมตีจบลงใช่ไหมวิกตอรีมเนี่ยมันก็เห็นว่าเดี๋ยวก่อนทำไมหนังสือมีสองเล่มวะคือเล่มนึงเนี่ยตกอยู่ข้างๆวิกตอรีมส่วนอีกเล่มนึงโมฮิแกนเอสถืออยู่แต่ว่ามองไปที่ตัวของโมฮิแกนเอสแล้วเนี่ยมันมีลวดลายของไอ้หน้าแคนโจเม่อยู่ซึ่งตัวเนี้ยวิกตอรีมมันรู้ว่าถ้าแคนโจเม่แปลงร่างปุ๊บเนี่ยมันจะยังมีหน้าตาของแคนโจเม่อยู่นั่นเองครับแล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าแคนโจเม่เนี่ยน่าจะปลอมตัวเป็นโมฮิแกนเอสใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วแกหลอกฉันไม่ได้หรอกแล้ววิกตอรีมก็เต็มข้อเลยครับผมซัดโมฮิแกนเอสเข้าไปนะครับซึ่งโมฮิแกนเอสนั้นคือตัวจริงแต่ว่าแคนโจเม่เขาแอบใช้จังหวะในการที่จะปลอมตัวหลังจากที่เขาปลอมตัวเป็นบาโอซาเกลกาลงมาแล้วปุ๊บเนี่ยรีบไปวาดหน้าตัวเองบนโมฮิแกนเอสก่อนแล้วก็แปลงร่างเป็นหนังสือเพื่อหลอกล่อวิกตอรีมให้วิกตอรีมมันถือหนังสือขึ้นมานั่นแหละครับอ่าซึ่งตัวนี้นะครับซึ่งเท่ากับว่าวิกตอรีมเนี่ยมันเดาแผนพวกคิโยมาโระออกแต่มันเดาออกแค่ครึ่งเดียวครับผมแค่พลาดตรงที่นึกว่าแคนโจเม่เนี่ยจะปลอมตัวเป็นโมฮิแกนเอสใช่ไหมและจังหวะนั้นพอเจ้าของหนังสือเสียท่าไปเสร็จปุ๊บก็เตรียมเผาหนังสือของวิกตอรีมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวะที่จะเผาหนังสือปุ๊บก็บอกกับวิกตอรีมไปนะครับว่าพวกแกเนี่ยไม่สามารถสื่อสารกับเจ้าของหนังสือได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไงนั่นแหละคือจุดอ่อนที่ใหญ่หลวงที่สุดของแก ซึ่งตัวนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าโมฮิแกนเอสเขาสามารถพูดได้เขาก็จะสามารถบ่งบอกหรือสามารถที่จะสื่อสารกับวิกตอรีมได้ชัดเจนไงว่าเดี๋ยวก่อนอันนี้ตัวกูตัวจริงนะและหนังสือที่ถืออยู่เนี่ยก็ของจริงอะไรเงี้ยบอกตรงนี้ได้พวกวิกตอรีมก็จะเชื่อได้แต่ว่าตอนนี้โมฮิแกนเอสเขาถูกควบคุมจิตใจอยู่เขาก็เลยไม่มีโอกาสที่จะบอกอะไรกับวิกตอรีมด้วยประการฉะนี้เนี่ยแหละครับและท้ายที่สุดเลยที่วิกตอรีมกำลังจะโดนเผาหนังสือนะครับเขาก็บอกว่าก่อนฉันจะกลับโลกปีศาจฉันขออีกนิดนึงได้ไหมขอเมลอนหน่อยแล้วก็ส่งท้าย Catch my heart very melon แล้วก็ถูกเผาหนังสือจากโลกปีศาจไปอย่างงดงามนะครับเออก็หมดบทบาทของวิกตอรีมลงเพียงเท่านี้ในฐานะปีศาจที่ได้เผชิญหน้ากับพวกกัชแล้วก็คิโยมาโระนะครับแต่ว่าอันนี้ก็แถมทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงกันละกันว่าตอนที่ แปดสิบเก้า เนี่ยเขาก็จะมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นจะเป็นการว่าด้วยเรื่องของเออเรากำลังขึ้นปีใหม่แล้วนะคิโยมาโระกัชก็จะมีการกินอาหารปีใหม่กันสนุกสนานนะครับก็เป็นการฉลองเทศกาลปีใหม่โดยที่ว่าฟอร์โกเร่ก็มาเยี่ยมเยียนกัชช่วงปีใหม่นั้นด้วยก็จะมีการพูดว่าฉันฝันถึงวิกตอรีมนะแล้วในฝันนั่นนะครับมันมีวิกตอรีมที่ออกไปตามล่าเวลี่เมลอนของเขาอย่างเงี้ยและหลังจากนั้นก็จะเป็นการพูดคุยแบบว่าผมใช้คำว่าค่อนข้างจะเรื่อยเปื่อยแล้วนะครับคือมันไปเรื่อยในลักษณะที่ว่าเนี่ยฟอร์โกเร่เขาก็เป็นดาราใช่ไหมแล้วเขาก็อยากจะแบบมีไอเดียมีบทอะไรพวกนี้มานำเสนอกับพวกผู้กำกับได้เขาก็เลยคิดว่าอืมไหนๆก็ฝันแบบนี้แล้วมาลองเขียนบทไหมว่าถ้าไอ้วิกตอรีมนั้นมันมาเป็นตัวร้ายในหนังเรื่องของฉันเนี่ยมันควรจะมีบทแบบไหนดีนะครับก็ซุยกันไปเรื่อยนะครับตอนนั้นแบบมี ที โอ มาด้วยอ่า ที โอ ก็จะมาบอกว่าบทมันควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะควรจะมีฉันเป็นนางเอกด้วยนะครับก็ไปเรื่อยนะครับผมนอกจากนั้นแล้วยังมีเรล่ายังมีแบบเบลกิม อี โอ เข้ามา featuring ในบทที่เขียนกันมั่วซั่วตอนนั้นด้วยนะครับคืออันเนี้ยให้เห็นได้ว่ามันเป็นอนิเมะ original episode ใช่ไหมก็ด้วยความนิยมของตัววิกตอรีนที่มีนะครับนอกจากนั้นแล้วอย่างเบลกิม อี โอ ก็สายฮาเหมือนกันอย่างนี้เรล่าก็จะเป็นปีศาจพันปีที่เป็นภาพจำเหมือนกันว่าไปอยู่ฝั่งคิโยมาโระอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีบทมารวมๆกัน featuring กันในช่วงตอน แปดสิบเก้า อย่างที่ว่าไปนี่แหละครับบทบาทก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จบไปนะครับกับบทบาทของวิกตอรีมที่เราได้เห็นกันในช่วงซีซั่นสองนี้ท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมรู้สึกอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าวิกตอรีมหรือโมฮิแกนเอสอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Catch my heart very melon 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 Catch my heart very melon.